สวัสดีครับ รายการท้าชนในวันนี้ เรานำลำโพง สอง รุ่นมาท้าชนกัน นั่นก็คือ Tronsmart Groove สอง ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท และ jblgo สาม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ เหตุผลที่ผมเลือกลำโพง สอง รุ่นนี้มาท้าชนกันก็เพราะว่า Tronsmart Groove สอง และ jblgo สาม ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบลำโพงขนาดเล็ก เสียงดีสมราคา และเหมาะสำหรับการพกพาไปที่ต่างๆ รายการท้าชนจึงนำลำโพงทั้งสองรุ่นนี้มาท้าชนกัน เพื่อให้รู้กันไปเลยว่าลำโพงรุ่นไหนจะเจ๋งและดีกว่ากัน ซึ่งวันนี้ผมรีวิวท้าชนทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสเปค ดีไซน์ คุณภาพเสียงเมื่อฟังเพลง และให้คะแนนครับ เราเริ่มที่ส่วนแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องของสเปคครับ เริ่มตั้งแต่บลูทูธเลยนะครับ Tronsmart Groove สอง จะใช้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ครับ ส่วน jblgo สาม จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ระยะเวลาการใช้งาน Tronsmart Groove สอง ได้สูงสุด สิบห้า ชั่วโมง ส่วน jblgo สาม ได้เพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น การกันน้ำก็ใกล้เคียงกันครับ Tronsmart Groove สอง เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ส่วน jblgo สาม เป็น ไอ พี หกเจ็ด ครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ Tronsmart Groove สอง สี่ร้อยหกสิบแปด กรัม ส่วน jblgo สาม หนัก สองร้อยเก้า กรัมครับ ซึ่ง Tronsmart Groove สอง จะมีฟังก์ชันเสริมอื่นๆเพิ่มมาก็คือมี Stereo Mode และ อี คิว Mode ครับ ส่วน jblgo สาม ไม่มีครับ มาที่เรื่องของดีไซน์ครับ Tronsmart Groove สอง จะมีรูปทรงแปดเหลี่ยม สีดำ ผิวเรียบ ดูดุดัน แข็งแรงทนทาน ลำโพงมีขนาดประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือ และค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่พอประมาณหนึ่ง ด้านหน้ามีตะแกรงเหล็กและมีโลโก้ Tronsmart มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สวยงาม ส่วนด้านหลังจะเป็นช่องวงกลม เห็นดอกซับลำโพง และรูชาร์จ ยู เอส บี Type C เอส ดี Card เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ในส่วนด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิด เล่นเพลง หยุดเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียง ด้านล่างมีรูเกลียวไว้สำหรับการวางลำโพงกับอุปกรณ์อื่นๆ ถัดมามุมขวาบนจะมีที่สำหรับคล้องสาย เพื่อความสะดวกต่อการพกพา เหมาะกับสาย adventure มากๆครับ ทางด้าน jblgo สาม นะครับ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า จับพอดีมือ ตัวลำโพงจะหุ้มด้วยตาข่ายผ้าทั้งตัว ด้านหน้าจะมีซิลิโคน และโลโก้ jbl ติดอยู่ ด้านล่างมีซิลิโคนเป็นเส้นๆ เพื่อไว้วางลำโพง รวมไปถึงด้านหลังก็จะเป็นซิลิโคนแข็งเพื่อไว้วางลำโพงเช่นกัน ด้านบนมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเล่นเพลงหยุดเพลง ด้านขวามีปุ่มกดเปิดปิด ปุ่มเปิดบลูทูธ ส่วนด้านซ้ายจะมีสายคล้องและรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับ คุณภาพเสียงเมื่อฟังเพลง เรามาฟังเสียงจริงที่ได้จากลำโพงทั้งสองรุ่นนี้กันดีกว่าครับ เปรียบเทียบกันได้เห็นจะๆเลย หลังจากได้ฟังเสียงจริงกันไปแล้วนะครับ ผมขอรีวิวแนวเสียงของทั้งสองรุ่นนี้ให้ฟังกันละกันนะครับ เริ่มที่ย่านเสียงเบสก่อนนะครับ Tronsmart Groove สอง ย่านเบสจะมีความแน่นเป็นลูกกำลังดี ค่อนข้างกระชับ กระแทกนิดๆ ได้ยินเสียงกระเดื่องชัดเจน เก็บตัวเร็ว และลงได้ลึกอยู่พอตัว ด้าน jblgo สาม ทำเบสออกมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ลูกไม่ใหญ่ออกมาแบบนุ่มๆ มีความนิ่งกระชับ ออกไปทางประคองย่านและไม่รู้สึกว่าแห้ง ถือว่าค่อนข้างได้อยู่นะครับมาย่านเสียงกลางครับ Tronsmart Groove สอง เสียงกลางจะเด่นมากครับ เสียงกลางมีความพุ่งมาข้างหน้า เสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงเปียโนเคลียร์ชัดมาก ปลายเสียงจะมีความอุ่นๆทำให้ฟังสบาย และละมุนหูพอสมควรเลยครับ ด้าน jblgo สาม ในย่านนี้เสียงร้องเด่นพุ่งออกมาข้างหน้าเช่นกัน แถมมีความคมชัดของเครื่องดนตรีและรายละเอียดความชัดเจนของเนื้อเสียงด้วย ปลายเสียงจะมีความหนาอุ่นๆไม่แหลมบาดหูครับมาย่านเสียงสูงครับ Tronsmart Groove สอง ทำได้ดีเป็นที่น่าพอใจเลยครับ มีความแหลมใสอยู่พอสมควร เสียงฉาบ แฉ หรือเครื่องดนตรีที่มีเสียงโน้ตสูงๆก็ได้ยินอย่างชัดเจนแถมเก็บรายละเอียดของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นได้ดีมากๆครับด้าน jblgo สาม เสียงสูงมีความแหลมที่พอดีมีความนิ่งใสเก็บรายละเอียดเสียงสูงได้ค่อนข้างดีปลายเสียงเครื่องดนตรีจะมีความแหลมอุ่นๆฟังสบายครับเสียงฉาบแฉ snare ได้ยินอยู่พอสมควร ส่วนเวทีเสียงครับ Tronsmart Groove สอง เวทีเสียงและมิติเสียงโดยรวมนั้นให้ความรู้สึกกำลังพอดีไม่ได้แคบและกว้างจนเกินไปโดยที่ย่านเบสมีความลงตัวยืนเป็นหลักย่านกลางและสูงพุ่งเด่นออกมาด้านหน้ารายละเอียดแต่ละย่านเสียงมาครบตำแหน่งเครื่องดนตรีทุกอย่างชัดเจนถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับอีกทั้งยังมี อี คิว Mode ด้วยครับที่จะลดย่านเสียงเบสลงเพื่อเพิ่มความหลากหลายของเวทีและมิติเสียงของลำโพงได้อีกด้วยด้าน jblgo สาม ครับเวทีเสียงไม่ค่อยมีความกว้างมากนักย่านเบสมีความเป็นลูกเล็กๆนุ่มๆทำหน้าที่คอยประคองย่านอื่นๆส่วนเสียงร้องมีความชัดเจนพุ่งออกมาข้างหน้าปลายเสียงสูงให้ความรู้สึกอุ่นๆเก็บรายละเอียดได้ประมาณหนึ่งจึงไม่ค่อยหวือหวาเวทีเสียงจึงไม่ค่อยมีมิติมากนักอาจจะฟังดูแข็งๆไปนิดหน่อยครับ ผมขอสรุปแนวเสียงโดยการให้เป็นคะแนนและกันนะครับโดยที่คะแนนเต็มห้าครับเริ่มที่ย่านเสียงเบสก่อนเลยครับแน่นอนครับเหมือนที่ผมรีวิวให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ Tronsmart Groove สอง ผมให้ สี่ คะแนนครับส่วน jblgo สาม ถือว่าด้อยกว่าพอสมควรผมให้ สองจุดห้า ครับย่านเสียงกลางต้องถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโดย Tronsmart Groove สอง ผมให้ สี่จุดห้า ครับส่วน jblgo สาม ผมให้ สี่ คะแนนถ้วนครับมาย่านเสียงสูงครับทำได้ดีกันทั้งคู่เลยครับผมให้ สี่ คะแนนเท่ากันทั้งสองรุ่นครับส่วนเวทีเสียงก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ Tronsmart Groove สอง จะค่อนข้างกว้างนะครับผมให้ สี่ คะแนนครับส่วน jblgo สาม อย่างที่บอกไปนะครับไม่กว้างมากแล้วก็แคบไปนิดหน่อยผมเลยให้แค่ สองจุดห้า คะแนนครับคะแนนรวมออกมาแล้ว Tronsmart Groove สอง ได้ สี่จุดหนึ่งสอง คะแนนครับส่วน jblgo สาม คะแนนรวมได้ สามจุดสองห้า คะแนนครับในส่วนตัวผมนะครับผมว่า Tronsmart Groove สอง ชนะใสๆเลยครับ ผมขอสรุปผลการท้าชนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเริ่มที่ Tronsmart Groove สอง ก่อนเลยนะครับ ทางด้านสเปคครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ ได้ทั้งบลูทูธ ห้าจุดสาม ระยะการใช้งานได้ถึง สิบห้า ชั่วโมง กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด แถมยังมี อี คิว Mode และต่อ Stereo Mode ได้อีกด้วย ดีไซน์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยครับ มีรูปทรงแปดเหลี่ยม สีดำผิวเรียบดูดุดัน แข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักอยู่พอประมาณ ด้านหน้ามีโลโก้ Tronsmart มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สวยงาม ด้านหลังเป็นดอกซับลำโพง และรูชาร์จ ยู เอส บี Type C เอส ดี Card เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มุมขวาบนจะมีที่สำหรับคล้องสาย เพื่อความสะดวกสบายต่อการพกพา เหมาะกับสาย adventure สุดๆ ส่วนแนวเสียงของเขานะครับ เบสแน่นๆ กระชับกระแทกลงได้ลึก เสียงร้องพุ่งมาข้างหน้าเครื่องดนตรีคมชัด เสียงสูงแหลมใส รายละเอียดชัดเจน เวทีและมิติของเสียงจะค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ไม่แคบและไม่ได้กว้างจนเกินไป ให้ความรู้สึกลงตัวมากๆครับ ส่วนทางด้าน jblgo สาม ครับ ในส่วนของสเปค ถ้าดูจากราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนั้น ข้อดีก็คือตัวเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่าย แต่บลูทูธเป็นเพียง ห้าจุดหนึ่ง ยู การกันน้ำระดับ ไอ พี หกเจ็ด มีระยะเวลาการใช้งานได้แค่ ห้า ชั่วโมง ซึ่งถือว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเลยครับในจุดนี้แต่ทางด้านดีไซน์นั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ jbl เขาอะนะครับ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจับพอดีมือ ตัวลำโพงจะหุ้มด้วยตาข่ายผ้าทั้งตัว ด้านหน้าจะมีโลโก้ jbl ด้านล่างและด้านหลังมีซิลิโคนเพื่อไว้วางลำโพง ด้านบนมีปุ่มเพิ่มลดเสียง เล่นหยุดเพลง ด้านขวาจะมีปุ่มกดเปิดปิด ปุ่มเปิดบลูทูธ ด้านซ้ายมีสายคล้องและรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับ ส่วนเรื่องของแนวเสียงนะครับ เบสลูกไม่ใหญ่ออกไปทางนุ่มๆ มีความนิ่งกระชับ เสียงร้องเด่นพุ่งออกมาข้างหน้า และมีความคมชัด ปลายเสียงจะอุ่นๆ ส่วนเสียงสูงมีความแหลมพอดี นิ่ง ใส เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี เวทีเสียงและมิติเสียงไม่กว้างมากนัก จะทำให้รู้สึกแข็งๆเป็นเส้นตรงครับ เพราะฉะนั้นศึกการท้าชนระหว่าง Tronsmart Groove สอง และ jblgo สาม ในครั้งนี้ ผมยกให้ Tronsmart Groove สอง ชนะเอาไปเลยครับ ด้วยความที่ราคาถูกกว่า สเปค และแนวเสียงที่ดีกว่า ถือว่าคุ้มเกินคาดครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบรายการท้าชนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ